สำหรับผู้พิการหรือว่าพี่ๆนักข่าวว่าพี่ปื๊ดพี่ปุ้ม พี่เปิ้ลมาเยอะเลยนะคะกาญจนบุรีวันนี้มานำเสนอข้อมูลข่าวสารของการจัดงานในวันนี้ด้วยสามารถรับปฏิทินไปด้วยได้รับปฏิทินกลับบ้านด้วยนะคะ
ปิยัมปุตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกระผมพันโทถาวรคุราศรีในนามของผู้จัดงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดกาญจนบุรีเนื่องใน งานวันคนพิการสากลจังหวัดกาญจนบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการ พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนื่องในงานวันคนพิการสากลจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ สืบเนื่องจากองค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ สาม ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคนพิการสากล และเชิญชวนให้ประเทศสมาชิกร่วมกันจัดงาน กิจกรรมต่างๆเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจของสังคม เกี่ยวกับคนพิการ และให้โอกาสคนพิการได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของสังคม อย่างสร้างสรรค์ เป็นธรรมและเสมอภาคกับคนทั่วไป ประเทศไทย ในฐานะประเทศสมาชิกขององค์การสหประชาชาติได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันคนพิการสากลเป็นประจำทุกปี เพื่อให้คนพิการสามารถมีโอกาสได้เข้าถึงการจัดกิจกรรมวันคนพิการสากลอย่างทั่วถึง เสมอภาคและเท่าเทียม โดยกรอบแนวทางและรูปแบบการดำเนินงานตามประเด็นหลักขององค์การสหประชาชาติ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะกาญจนบุรีนะคะท่าน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรเอกชนนะคะผู้นำองค์กรด้านคนพิการพี่น้องคนพิการนะคะแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็มีความยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดกาญจนบุรีนะคะประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะนี้เราเริ่มนับเดือนมกราคมแล้วนะคะก็ดิฉันขอเรียนว่าทางรัฐบาลนะคะแล้วก็ภาครัฐนะคะได้ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมสิทธิโอกาสความเสมอภาคอย่างเท่าเที กันของคนพิการ เพื่อสร้างสังคมในการอยู่ร่วมกันของคนพิการนะคะครอบครัวและทุกคนในสังคม อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้คนพิการนะคะทุกท่านสามารถดำรงชีวิตอยู่บนพื้นฐานของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ความสามารถในการเข้าถึงประโยชน์และก็สิทธิได้อย่างแท้จริงนะคะโดยมุ่งหวังที่จะให้ประเทศไทยนะคะเป็นสังคมแห่งโอกาสนะคะทุกท่านพึงระลึกได้เลยว่าสังคมนะคะแห่งโอกาสคือสังคมที่ทุกท่านมีสิทธินะคะเสรีภาพ และก็ความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะคะซึ่งสอดคล้องกับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการหรือที่เราเรียกว่า ซี อาร์ พี ดี นะคะซึ่งเป็นอนุสนธิสัญญาสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศที่ส่งเสริมพิทักษ์สิทธิและรับรองให้คนพิการมีหลักประกันในสิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันกับบุคคลทั่วๆไปนะคะนอกจากนี้นะคะทางรัฐบาลก็ยังมุ่งหวังที่จะ สานต่อเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการในส่วนของคนพิการด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการนะคะเน้นการทำงานแบบ เป็นระบบนะคะมีส่วนร่วมนะคะอย่างที่ท่านเห็นว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็เป็นการจัดงานระหว่างภาครัฐนะคะคือจังหวัดโดยท่านพัฒนาสังคมความมั่นคงและสังคมแห่งมนุษย์นะคะแล้วก็ทางอบจนะคะก็สนับสนุนเพื่อให้เกิดกิจกรรมแล้วก็งานในวันนี้นะคะก็ยิ่งใหญ่นะคะสมกับการรอคอยนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะก็
ผมพันโทถาวรคุราศรีครับ เป็น รองนายกสมาคมผู้ปกครอง สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็น ประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ผมได้รับโอกาสให้มากล่าวรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องในวันคนพิการสากลประจำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ คนพิการทั้งหมดในเมืองกาญจนบุรีนะครับ ได้มาร่วมแสดง กิจกรรมกันทั้งหมดเลยครับ พร้อมกับ พ่อค้าประชาชนแล้วก็ห้างร้านต่างๆที่สนับสนุนครับ